สมรภูมิมุ่งหน้าซอย
อัปเดตน้องไข่มุกหน่อยนะคะ ก็น้องคลอดเมื่อวานนะคะ น้องคลอดวันลอยกระทงเนาะ ก็คลอดมาทั้งหมด เออสี่ตัวนะคะ อันนี้คุณแม่เขานะคะ เนี่ยค่ะ ยิ้มหวานเลยนะคะ เออจะเป็นตัวเมียหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวผู้สามนะคะ อ้วนท้วนแข็งแรงดีทั้งสี่ตัวเนาะ นี่นะคะ ตัวกลมเลยออกมาตัวอ้วนเลยนะคะ อ่า ตัวแรกนะคะ อ่า เป็นน้องตัวตัวเมียนะคะ เนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวที่สองเลอะน้ำคร่ำอยู่นะคะ น้องเพิ่งคลอดเนาะ ตัวที่สองตัวผู้นะคะ อ่า ตัวที่สามนะคะ น้องเป็นตัวผู้ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะช่วง
แล้วก็เป็นตัวที่สี่นะคะ น้องก็เป็นตัวผู้เนาะ ก็อ้วนท้วนกันดีนะคะ แข็งแรงดีทั้งสี่ตัวเนาะ นี่นะคะ ลุกดิกลุกดิกกันดีนะคะ เนาะ แม่เขาก็เลี้ยงดีนะคะ นี่คุณแม่นะคะ โอเค เดี๋ยวไว้อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ น้องๆก็แข็งแรงกันดีทั้งสี่ตัวนะคะ เนาะ เด็กๆคลอดวันลอยกระทงนะคะ เป็นวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ